สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เพชรเด็กชายพนัสจางศรีครับ หัวข้อข่าวในวันนี้อาชีพเสริมในวัยเรียนไม่พึ่งการพนันครับ ก็ใครที่ปิดเทอมว่างๆนะครับ อยากจะหารายได้เพื่อช่วยพ่อแม่ทำงานแบบนี้เป็นต้น ไม่ต้องไปเข้าเว็บการพนัน 1xBet อะไรอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เราก็มีอาชีพที่ถูกกฎหมายแล้วก็สามารถทำได้ง่าย ๆ อย่างเช่น ติวเตอร์ครับ ใครแบบมีความรู้เพื่อนแบบขอให้สอนหน่อย ถ้าเราสอนดีหน่อยก็เพื่อนติดใจเป็นติวเตอร์ มีความรู้คอยสอนให้เพื่อน ก็อาจจะแบบ เก็บสักชั่วโมงละ100อย่างเงี้ยครับ สอนหลายๆ คนก็ทำเงินได้อยู่ครับ ต่อมาก็จะเป็น creator ก็เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เป็น TikToker หรือว่าจะโพสต์ใน Instagram ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ หรือว่าทำคลิปเพื่อความสนุกบันเทิงครับ ส่วน ขายของออนไลน์ก็ได้ครับ สมมุติเราซื้อแบบ ขนมปังมาแล้วก็ขายออนไลน์ให้กับคนที่อยากจะซื้อผ่านทาง Shopee หรือว่าทางเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ การทำอาชีพเสริมพวกนี้ นอกจากจะสร้างรายได้แล้วก็ยังสร้างประสบการณ์ด้วยนะครับ ว่าสมมุติเราโตขึ้นไป ระหว่างที่เราทำตอนนี้อาจจะเจอปัญหา แล้วก็โตไปเราอาจจะสามารถนำมาปรับแก้หรือว่าประยุกต์ใช้ได้ครับ นี่แหละครับคือวัยที่ควรอยู่ให้ห่างการพนันครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาหนี้สินช่วงแรกๆเนี่ยมันจะหลอกให้เราได้ แล้วก็ช่วงหลังๆก็จะเสียทั้งหมดครับ ก็ สรุปนะครับว่าอาชีพมีอาชีพเสริมหลายอาชีพในช่วงปิดเทอมที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็น creator ขายของออนไลน์ เป็น TikToker หรืออะไรก็แล้วแต่มีมากมายครับ ไม่ใช่ว่าถ้าว่างแล้วจะไปเล่นการพนันนะครับ จบข่าวผมเพชรเด็กชายพนัสจางศรีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ